แตงไทยอยากกินอะไร
ที่อันนี้กับนี้
โอเคแตงกวาล่ะ
แม่ขา
โอเคไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายแล้วพี่ต่อล่ะอุ๊ยอันนี้น่ากินอ่ะกระดูกหมูพี่ต่ออะไรลูก
แม่ แม่
เอาข้าวผัดไหม
แม่
อ่ะครับ
ข้าวผัดรวมไหม
ครับ
แม่ขา
เออ จ๋า
จะฉาอันนี้ให้พ่อ
เอาจะสั่งอันนี้ให้พ่อพ่อลูกบอกว่าจะสั่งอันนี้ให้พ่อ
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่เขียนก่อนนะ
ครับ
พี่กวาทำอะไรคะ
เล่นมายากลเท้าหา
เล่นสาย <laughs> เอ๊ะเท้าอยู่ไหนนะ เท้าอยู่ไหน
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล แตงกวาขโมยมะม่วงไหม <laughs> ขโมยมะม่วงคุณยายไหม มะม่วงเต็มเลย
บนหลังคาก็มี
เหรอ
นี่ไงตัวมือ มะม่วงลูกใหญ่ๆ ถ่ายได้ให้กินน้ำคุด้วย
ถ่ายเป็นไทยกินน้ำของด้วย <laughs> ไอหมา
โอ้โหแย่งของพี่ของเองอยู่นู่น
อะไร อะไร
มาแล้วจานแรกข้าวผัดรวมของเด็กไม่ผัก
ฟ้า
อันหนูมั่งแบบ
แรม
เด็กบ้านนี้ไม่ผัก กินเลยลูก
นี่
นี่
ข้าว
ว่าแบบ
กึ่ง
ผัด
อยากได้ไก่ทอด
แตงไทยวันนี้วันอะไร นี่เรามาเลี้ยงฉลองวันนี้วันเกิดแตงไทยแล้วก็เป็นวันที่แตงไทยรับบัณฑิตน้อยแตงไทยเรียนจบอนุบาล2แล้วแล้วก็เลี้ยงฉลองที่พี่กวาได้เกรดเฉลี่ย4 ฉลองรวบ
ทุกวิชา
ใช่ฉลองรวบยอบ3 3 3เขาเรียกว่า3อะไร3อันเลยอ่ะกินเดี๋ยวรออาหารเซตต่อไปกินอันนี้ก่อน พี่เขายังทำไม่เสร็จ
กินข้าวด้วยนะตั้งไทย
พ่อ ขโมยมะม่วงได้ปะ อยากได้มะม่วงอะ
เอาดิหยิบให้
มะม่วงไม่เห็นเต็มเลย
<laughs>
มะม่วงมีสองสามอัน
ในโชว์กินดิแตงไทยโชว์กินกุ้งดิ
มากกว่า 3 อัน
แตงไทยโชว์กินกุ้งดิโชว์กินข้าวดิ
มัน กู้มันเต็มปากอยู่เลย
เอากุ้งเต็มปากแล้วเหรอ อ่ะโชว์กินข้าวดิโชว์กินข้าว อ้าม เก่งมากเอ้ยอะไรหกแล้วไม่ต้องเก็บนะลูก
ตายังไม่ถึง ไม่เหมือนนี้
เป็นไฟมายองเนส
เฮ้ยหนูชอบตะแกรงแบบเนี้ย
ส้มตำ
ตายังไม่ถึง
พี่ต่อขยับไปไหนลูกแบบหันหน้าไปทางแม่จะขยับ
อืม
ถ่ายหนูหน่อย
เออ ถ่ายหนูหน่อย
ฟักครับฟัก
นี่เอารวมกัน
<laughs> มือใครเป็นมืออ่ะถ่ายหนูหน่อย อ่ะถ่ายหนูหน่อย อ่ะ <laughs>
ถ่ายผมหน่อย
พี่ต่อยืดถึงอยู่พี่ต่อ ขายาว ไอ้กวาเล่นทรายมาตีนเปื้อนทรายก็เลยต้องนั่งท่านี้ ระวังหงายหลังนะลูก อ่ะถ่ายหนูหน่อย ถ่ายหนูหน่อยอ่ะถ่ายหนูหน่อยอ่ะถ่ายหนูหน่อย
ถ่ายผมหน่อย
อ่ะถ่ายหนูจะได้กินไหมเนี่ย
ถ่ายหนูหน่อย
อ่ะถ่ายหนูหน่อยอ่ะ <laughs>
เรารู้อยู่แล้ว
เธอรู้ใช่ไหมว่าเราจะพูดว่าอะไร แตงไทยได้เวลาแย่งไข่ดาวพ่อแตงไทยไข่ดาวน่ากินมาก
เอาไหม
เอาไหม ไม่เอา
นี่
มันกินกุ้งแล้วไงอันนี้ลูกหยิบกินได้เลยหยิบแทะได้เลย มันร้อนนะ กระดูกหมู ใช่ไหมพ่อแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรซี่โครง
ซี่โครง
พี่ต่อแทะเลยลูก ระวังร้อนระวังร้อน ระวังร้อนนะลูก อร่อย อร่อย แต่ร้อน ถ้ากินไม่ได้ก็วางไว้นะมันร้อน ดูไอ้กวาทำหน้า มันร้อนใช่ไหม ดูบรรยากาศดีดูต้นไม้ดิ
ดูกระเทียมเป็นเม็ดเลย
พ่อดูเดี๋ยวบรรยากาศสระบัว ดอกไม้ต้นไม้ โอ้ยหก <laughs> ไม่ต้องเก็บ
เดี๋ยวเขาเอกได้
พี่ต่อกำลังแทะอยู่ อันนี้ชิ้นของแตงไทยใช่ไหมแทะไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวรอปีกไก่ แม่จะกินกับส้มตำแม่อยากกิน
อันนี้อะไรนี่
ปลาหมึกกินเลย ไอ้กวาแทะได้ไหม
ไม่ใช่ว่ากินแล้วเหลือนะ
ไม่ได้อยู่ค่ะแต่รอ
โอ้โห โยน
โอ้ปีกไก่ดูดิปีกไก่
ยำได้ยังคะ
กินเลย มันร้อนก็แม่บอกอยู่ว่ามันร้อน ไม่ฟัง
แต่ก่อนไม่กินกระเทียม
ใคร
เราแต่เดี๋ยวนี้กูแดกเลยหมดทุกอย่าง
ก็แม่บอกแล้วว่ามันร้อน เธอลูกเธอหยิบปุ๊บรีบดีดออกเลย ก็แม่บอกแล้วว่ามันร้อน แตงกวาไม่ฟัง ก็แม่บอกแล้วว่ามันร้อนใจเย็นๆ
ฮอนมาก
ไปเช็คบินกลับบ้าน อู้หล่น อะไรอ่ะพ่อ อ่ะมา อ่ะพ่อจ่ายตังค์หนึ่งสักอ่ะดึงดึงดึงดิดึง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  ไม่เห็นไอ้กวาเลย
ว้าย
กวาหันหน้ามาหน่อย โอเคป่ะ กลับบ้านไปเลยปะล่ะ
อันนี้มาป่วนนะคะ
อันไหนคะ อย่าไปจับ